There's not much to do when all I can is thinking about
สวัสดีค่ะ ชนบทแดนไกล by Oley นะคะ วันนี้จะมากินนี่ค่ะ ผักกุ่มนะคะ หรือเมเปิลที่เราไปเก็บมานะคะ วันนี้ใช้พากย์เสียงเอานะคะ พอดีเสียงรบกวนนะคะ ก็เลยใช้พากย์เอาเนาะ นี่คือคะน้าฝรั่งนะคะ แล้วก็ติ้วนะคะ เนี่ยติ้วอยู่ในจานนี่ค่ะ
See you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
นะคะติ้ว
I would.
ผักกุ่ม ไม่รู้จะรสชาติยังไงนะ เดี๋ยวมากิน
Talk on the phone.
แล้วรับรู้รสชาติไปด้วยกัน แล้วมีน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกก็ไม่ได้ใส่ปลาป่นนะคะ คือน้ำพริกที่เราเอาไปผัดน้ำมันนะคะ พอเราจะกินเราก็เอามาปรุงรส อันนี้คือแกงเห็ดตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วค่ะ ก็เลยเอามากินนะคะ แกงเห็ดรวมใส่ติ้วนะคะ พร้อมทั้งดอกฟันสิงโต ทั้งขมทั้งเปรี้ยวเลยนะคะ ก็เนาะ กินแบบแปลกๆบ้าง แต่อร่อยดีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่ฟันสิงโต หรือว่าถ้าอยากใส่ไปก็ต้มเอาน้ำทิ้งหน่อยนะคะ รสชาติก็จะโอเคนะ มาลองกินกันนะ มาค่ะ มาทุกคน มากินด้วยกันแน่ อร่อยค่ะ จะลองกินกุ่มดูนะคะ กุ่มจิ้มน้ำพริกนะคะ ว่าจะอร่อยไหม มาค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะ ผักกุ่มที่ไปเก็บมาเมื่อวานก่อนนะ ก็เลยเอามาลวกนะคะ จิ้มน้ำพริกนะคะ ไม่ได้ต้มนะ ใช้ลวก แต่น่าจะกินสดได้นะ ลองชิมสดๆเนี่ย ออกมันๆ อร่อยเหมือนกัน แต่เอามาลวกนิดหน่อย ดูหน้าตา ถูกใจมากนะ กินแล้วอร่อยนะ
I would.
<laughs> อร่อยถูกใจนะ ไม่คิดว่าจะอร่อยอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่กินผักที่เยอรมันมาที่ว่า หาตามป่าอะไรเนี่ยผักกุ่มเนี่ย หรือเมเปิ้ลเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ เหมือนกุ่มเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่อยู่ เยอรมัน ก็ลอง หามา ลวก จิ้มน้ำพริกดูนะคะ อร่อยนะคะ แต่เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่นี่เขา ใช้ดองค่ะ ดองก็น่าจะอร่อยเหมือนกุ่มเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมาก เลยจะชอบกินผักสดมากกว่าผักดองนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อร่อยถูกใจกินใหญ่เลย เคยกินผักอร่อยอย่างนี้ แกงเห็ด ตกรอบไปเลย แต่แกงเห็ดก็อร่อยนะคะ หลังจากที่กินน้ำ พริก ก็ จะกินแกงเห็ด ตบท้ายนะ แต่ อาจจะถ่ายคลิปลง แค่พอสังเขปนะคะ กินไปคุยไป ก็คุยเรื่องนี้แหละ เรื่อง อาหารถูกปากอร่อยนะ ถ้า อร่อยน่าจะไปเก็บอีกหรือเปล่า แต่ว่า เขาเริ่มออกใบแล้วเนาะ มีอยู่แค่ต้นเดียวเอง อยู่ข้างทาง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ บอก ได้เลยว่า ผักกุ่มหรือเมเปิ้ลอร่อยมากๆนะคะ ลวก จิ้มน้ำพริกนะคะ ค่ะ กินไปแบบ ถูกปากไปนะคะ ดูสีหน้าคนกิน <laughs> มีความสุขมากๆเลยได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ อีกคำหนึ่ง อร่อย อร่อยมากๆนะคะ ต่ออีกคำ ต่ออีกคำ <laughs> จะจบคลิปแต่ไม่จบสักที เพราะว่าอร่อย
Say what you wanna say to me
เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็คงจะไว้แค่นี้
To me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake
แล้วคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ก็ นี่ค่ะเมนูผักกุ่มผักติ้ว พริกนะคะ แล้วก็ แกงเห็ดค่ะ <laughs> แกงเห็ด <laughs> เป็นมันเลยวันนี้ แต่หลังจากถ่ายคลิปแล้วก็จะกินนะคะ กินให้หมดนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ